นี่ไงมีวิดีโอ สวัสดีค่ะ นี่หลานนะคะ น้องแตงไทยค่ะ น้องแตงไทยพูดไทยได้ไหม นิดหน่อย
ถ่ายถ่ายรูปดาวแล้วกัน
นี่ไงมีวิดีโอ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Lucky D เทเล แปด นะคะ Welcome to Lucky D เทเล แปด สำหรับวิดีโอนี้นะคะ อ้อยจะพาแนะนำให้รู้จักกับหลานสาวคนสวยคนเก่งแล้วเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ น้องแตงไทยหรือว่าน้องมาริสานั่นเองนะคะนี่พี่สาวค่ะ
ตัวนิดนึง นี่นะคะนี่คุณแม่ นี่คุณลูกค่ะ
วันนี้นะคะพี่สาวจะพาไปทำบุญที่วัดไทยที่สวอนซีค่ะ
จากเมืองเวลส์สวอนซีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไทย Temple นะคะ
วัดสังฆปท
โอ้นี่ไง วัดสังฆปทีปนะคะ
ี
ค่ะวันนี้นะคะพี่สาวจะพามาทำบุญที่วัดสังฆปทีปนะคะแคว้นเวลสหราชอาณาจักรนั่นเองนะคะ ที่สวอนซีค่ะนี่คือพี่สาวเตรียมของมาทำบุญใส่บาตรเตรียมพร้อมเยอะ
นี่อันนี้โอ้โหเตรียมของมาใส่บาตรเยอะมาก
พี่เวถือของนักเรียนเนาะ
มากนะคะพี่สาวนี่เรียกได้ว่าสายบุญนะคะทำบุญแบบว่า
จ้ะ ฉันไปได้เกหนึ่งกันต้องเป็นผัวแกเป็นเมีย
สุดยอดนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินนะคะ พี่สาวเนี่ยทุกงานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวมาส่งอ่าตักบาตรทำบุญนะคะพี่สาวนี่จัดเต็มค่ะมาทุกงานค่ะแน่นอนที่สุดตอนนี้นะคะเข้ามาที่ตัววัดกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ คนสวยเหมือนกัน ผม นี่วัดที่สวอนซีนะคะ พระที่สุดเลยนะคะ นะคะ
เรียกได้ว่าวัด
นี่
กว้างน่าดูเลยนะคะ
ไหนในตัววัดกว้างมาก
เท่าที่ อ้อยเคยไปที่วัดไทยมานะคะอ่าอันนี้เป็นวัดไทยนะคะที่สวอนซีนะคะที่ประเทศเวลส์นั่นเองค่ะ
ถามหลวงพ่อตีโค้งได้ไหม สวัสดีค่ะ
ไหว้พระกันเลยลูก ทุกขับกันลูก ทุกขับลงหน้ากันลูก
นี่สวัสดีคุณหลวงพ่อ
ทุกขับ
อันนี้ก็น้องใจนะคะพามาไหว้พระนะคะทำบุญวันนี้นะคะ
ค่ะนี่ ใจดูลูก ไป เออ อ่ะ
ก็ขอบคุณประประจวบที่พาน้องใจมาทำบุญนะคะผมเรียกได้ว่า
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัม
น้องใจก็มีอาการอายหลวงพ่อหน่อยนึงเนาะก็พาน้องใจ
มัง ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สืบสานความเป็นไทยเนาะสืบสาน พระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะคะ ก็พามาทำบุญไหว้พระ ที่
I got some
วัดสังฆ ปทีปนะ
money here,
คะ
so you can take time to put in the donation box here. Yeah? So you just to cup กันลูก Yeah. Okay. Can you take your time, put, you know, one by one in box, yeah?
อ่ะ
Yes, all of that, see?
Now let's go put in the box.
Yeah, gonna put in there, see?
Come on.
Mommy gotta help help auntie, see? We need to put the food on the table. That's your job to do it, yeah?
Now keep going, keep going.
Can you do that? Yeah? You can do it.
Good boy.
You big boy, see?
นี่ห้องครัวที่วัด นี้หลังเอาอาหารมาแล้วก็มาจัดอาหารในครัวนะคะ แล้วด้านนี้เป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตวิดีโอนะคะ คนสวยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นห้องครัวที่วัด
นี่น้องสาว
มาเที่ยวค่ะ
จ้า
วัดกว้างนะที่นี่ วัดกว้าง
Good boy, good boy.
<laughs>
Oh, good, good, good. Wow. Again, again. Oh,
Good job.
good job, good job.
<laughs>
Free, free.
เรายังมีแล้วถ่ายวิดีโอลงใจ
โอเค โอเค โอ้ มีแวว มีแวว มีแววน้อย
<laughs> วัดที่สวอนซีนะคะ ได้ดูอะไร Daddy Do make a wish like Daddy? Did you make a wish? Good boy.
เอาเรียนเก่งๆนะลูกนะ
เรียนเก่ง
เรียนเก่งๆมีสติ
ฉลาดฉลาดขยันไปโรงเรียน <laughs> เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกเนาะ
เคาะหัวดูแรงๆเออ เออเอาแข็งแรงแข็งแรง
สาธุ สาธุ
ฉลาดสาธุทุกครับสาธุลูกสาธุเออเอาพี่เล
ให้สาธุลูก
แลกกันเนาะท่านผูกข้อมือให้เอานาฬิกามาแลกกันเนาะ
<laughs>
Be healthy. อ่า good luck.
อ่า
สาธุ
ขอบคุณครับลูกทุกครับลูก
For you. Also.
ครับสาธุลูกขอบคุณครับ two hand ลูกทุกครับขอบคุณครับแล้วลูก good boy เอาไหม
อืมหลวงพ่อโสด อืม
Okay, Peter, you can sit down. That's okay.
ไปสาธุ สาธุ ชมบริเวณวัดนะคะที่วัดสวอนซีค่ะ ประเทศเวลส์นะคะ วัดกว้างนะคะ นี่บริเวณรอบนอกนะคะ วัดกว้างนะคะ กว้างร่มรื่น ได้แต่แคทก่อนเนาะ
คือวัดกว้างมากนะคะสำหรับวัดไทยเท่าที่อ้อยเคยไปมาที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าวัดไทยที่รัฐที่อ้อยอยู่ที่ Australia นะคะ วัดเล็กมากเลยนะคะ เหมือนเป็นบ้านคนแบบห้องเล็กๆเอง แต่ที่นี่ใหญ่กว้างมากค่ะ
วัดที่สวอนซีนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบๆตัววัดนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่สวอนซีแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวนะคะ ที่พามาทำบุญขอบคุณหลวงพ่อนะคะ ที่พาประกอบพิธีทำบุญได้อย่าง
พาชมบ้านชมเมืองสวรรค์
อ่าดีเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ลูกชายนะคะ
จะได้ว่ามันเป็นรั้วกั้น
ได้เห็น อ่าศาสนาพุทธได้เห็นความเป็นไทยนะคะ ก็อ่าดีใจมากๆเลยที่วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดสังฆปทีปนะคะ
จ้า
ก็ใครมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่สวอนซีก็แวะมาได้นะคะ ที่วัดสังฆปทีปค่ะ
จ้า
วันนี้ก็ได้เวลาใกล้เดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามาเยี่ยมพี่สาวที่สวอนซีแค่ สาม วันเองนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับไปยังที่อังกฤษนะคะ ไปเยี่ยมพี่สาวพี่พี่สาวของแฟนต่อค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ที่ Australia นะคะ
บาย
Another part of the journey done, is it?
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดินทางกลับไปยังประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งเดินทางจากประเทศเวลส์นะคะ สู่ประเทศอังกฤษ แล้วก็หลังจากอังกฤษเราก็จะไปประเทศไทยกันต่อค่ะ เรียกได้ว่าเดินสายยาวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งพากันเริ่มต้นจาก Australia ไปประเทศกาตาร์ กาตาร์สู่ประเทศอังกฤษ แล้วก็มาที่ประเทศเวลส์ แล้วก็จะกลับไปที่ประเทศอังกฤษต่อ แล้วก็ไปที่ประเทศไทยกันค่ะ อ่าสำหรับตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินทางกลับจากเยี่ยมพี่สาวที่ประเทศเวลส์นะคะ ไป เยี่ยมพี่สาวของแฟนต่อที่ประเทศอังกฤษค่ะ ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานจากประเทศเวลส์นะคะกลับเข้าสู่ประเทศอังกฤษค่ะ เรียกได้ว่าสะพานนี้นะคะโอ้ยสวยงามมากเลยยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ก็
โอ้นั่นเป็นสะพาน
อ่าให้ดูกันไปแล้วคลิปที่ ผ่านมานะ
Severn Bridge the old one
คะ เรียกเรียกได้ว่าสวยงามประทับใจทั้งขาไปขากลับนะคะอ่าเขาก็มีสะพานอันเก่านะคะ
สะพานอันเก่านะคะอันนี้เป็นอันใหม่
นี่คืออันที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อัน เก่าสามารถมองเห็นอีกฟากหนึ่งนะคะอุ้ยดูสิคะสวยงามอลังการมากเลยค่ะว้าวว้าวว้าวว่าไหมคะสวยเนาะ
Beautiful bridge. We are on Severn Bridge. Wow. Beautiful. Very big. This is the river?
Huh?
The river or just the sea?
It's the Bristol Channel, I think. It's called.
The South Wales.
You see that bridge now. It's still stuck. Ah, it's still stuck able to cross it then.
Point the park.
สะพานนี้เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะคะ ดูจากกระจกข้างหลังได้เลยนะคะ ดูย้อนไปนะคะ สะท้อนจากกระจกได้เลยนะคะ ไม่ใช่ดูจากกระจกข้างหลังนะคะอ่าตอนนี้ นะคะเรากำลังจะเข้าสู่ประเทศอังกฤษกันแล้วนะคะ
Bye bye Wales.
ซึ่งเส้นทางนี้นะคะ สามารถขับตรงไปยังลอนดอนได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า
Bye bye เมืองเวลส์ประเทศเวลส์นะคะ
โอ้ประสบการณ์นี้สุดๆเลยนะคะจะเก็บไว้ในความทรงจำให้ยาวนานเลยนะคะอ่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย
อ๋อ
อ้อยก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะเพลิดเพลินไปกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
Yeah.
ชมแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะ I hope you are enjoy watching this clip video and see you next time. Bye bye.
So that one you can go back in South Wales.
Just in England side. No, that's it. Different motorway, the M forty-nine, southwest.
Oh, on a South Wales.
Wales is too long.
Welcome to England.
And underneath it has Welcome to England in Welsh. You got Welsh and Australia.